โอ้ ไม่ไหวแล้วผู้ชม เพิ่งลงไปเมื่อกี้ขอขึ้นก่อนแล้วกันพี่หลงเฮ้ยลื่นเลยเอาละสิ นี่แหละปัญหา เออระวังพี่ชาติหลัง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 ระวังลื่น โอ้ แม่ถ้ามีดินขึ้นมาหน่อยนึงนี่ ความลื่นน่าจะหายนะ เอาเร่งเครื่องไว้แล้วครับยกความขึ้น โอ้ เอาลองแรงตัวเองครับไหวไหมเนี่ย แบคโฮก็ต้องดิฟนะ ฮึบ ไป โอ้ ช็อตนี้หาดูยากครับ ต้องประคับประคองฮะ ล้อแท็กเป็นไงไหวไหม ฮึบอุ้ย ปั่นแล้วผู้ชม ฮึบ เอาฮึบเอาดันดันให้สุด สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมฮะทินเข้าบัณฑิตโอ้ฝนก็จะมาแล้วผู้ชมทำไงดีเนี่ย งานบ่อเพิ่งเริ่มต้นนะฮะ อือเอาละสิมีความท้าทายเกิดขึ้นครับมีสามหกกับสามแปดมาใหม่เดี๋ยวลองจับตาดูครับแต่ละคัน นี่ก็รอบพักเที่ยงแล้วเอา สองสี่ แหมร็อกแต่คันนี้เปลี่ยนเครื่องมาครับ ขึ้นไปก่อนแล้วไม่รอแล้วครับกลัวฝนเดี๋ยวลื่นเอาอีกคันนึงก็หนีแล้วสองเจ็ด มาซุปเปอร์ร็อกเรา ขึ้นก่อนครับเขาบอกว่าได้เปรียบ แหม อันตรายครับบ่อมันชันมันลื่นนะถ้าแบกเดินขึ้นมานี่ มีเสียงเหมือนกันมาแรงดีอยู่สามหกครับข้างล่างนู่นจับตาดู สัญญาณแตรไล่มาแล้ว อู้เอาไงดีเนี่ย เหลือซุปเปอร์ร็อก กับสามหกฮะ อยู่สองคัน แหม ลื่นฮะลื่น อย่าเพิ่งเทมาหนักนะ ลงเม็ดใหญ่แล้วครับ หนาตึบเลยคราวนี้ นุ่นพี่ชาติมีร่มอยู่ <laughs> สัญญาณแตรครับสามหกออกมา ยกคลัตช์ขึ้น สบายสบายอยู่ อืมสับสองมาแล้วครับ ไรปัญหาฮะ พี่ใหญ่แห่งค่ายเอสุ มา อีกคันหนึ่งตำนานของเขา ไม่มีใครลงแล้วนะ เอ๊ ลงต่อไหมเนี่ย ฝนซาแล้วครับฝนซาแล้ว อาจจะลุยต่อกันอยู่ ยังไม่เต็ม มาซุปเปอร์ร็อก ได้รอบแล้วครับ อู้ ผมเจอลื่นนิดหน่อยฮะ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคไม่ใช่ปัญหา โอ้มีคันใจถึงนะผู้ชม ยังต่อรอบฮะ ที่หลง มาแล้ว ห่วย สมคักแถละลูกพี่ โชคล้วนๆครับ แหมพี่แกต่อรอบเลย ไม่ได้สนใจฟ้าฝนเลยฮะคราวนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เบรกเอาไม่อยู่แล้ว ระวังนะลูกพี่ เดี๋ยวเราต้องไปหาร่มครับ โอ้ ไม่ไหวแล้วผู้ชม เพิ่งลงไปเมื่อกี้ขอขึ้นก่อนแล้วกันพี่หลงเฮ้ยลื่นเลยเอาละสิ นี่แหละปัญหา เออระวังพิชาติหลัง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 ระวังลื่น โว้ แม่ถ้ามีดินขึ้นมาหน่อยนึงนี่ ความลื่นน่าจะหายนะ เอาเร่งเครื่องไว้แล้วครับยกน้ำขึ้น โว้ ไม่เป็นไรมีก๊อกสองอยู่แบ็คโฮอยู่ข้างหลังครับ เฮ้ยเฮ้ยระวังตกบ่อนะ โอ้ยังสู้อยู่ครับ ยังใจเอาอยู่ ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ต้องจอดแล้วครับ รอให้แมคโครดัน แหม่เหมือนพี่แกจะลงไปใส่ดินสัก สี่ห้าตัก พอให้มีน้ำหนักขึ้นได้ อ้าวจริงด้วยครับ ที่เราคิดไว้ ต้องใส่ดินเพิ่มน้ำหนักก่อน นู่นครับพี่โม่เล่นกับโคลนอยู่ แหมใส่ตักปกติเลยผู้ชม ไม่ใช่ว่าสามสี่ตักนะนี่คือ ตักนับเที่ยวเลย แปดตักเก้าตักสิบตักนั่นแหละครับ มาฐาน ของแท้ของแท้ เข้าหน้าฝนแล้วครับ ต้องหาจังหวะทำงานให้ดี รอให้แห้งมีไม่มีโอกาสนะ มา สัญญาณแตรมาครับ จะดีกว่าเดิมไหม เพิ่มน้ำหนักมาแล้ว โอ้มีตัวช่วยผู้ชม สโลเขียวล้อแทร็กครับ ต้องประคองให้ แม่ได้รอบของการพักเที่ยงพอดีพอดีเลย หน้า control ไม่ไป หลังลื่น โอ้ เอาลองแรงตัวเองครับไหวไหมเนี่ย แบคโฮก็ต้องดิฟนะ ฮึบ ไป โอ้ ช็อตนี้หาดูยากครับ ต้องประคับประคองฮะ ล้อแท็กเป็นไงไหวไหม ฮึบอุ้ย ปั่นแล้วผู้ชม ฮึบ เอาฮึบเอาดันดันให้สุด มา ตรงนี้ต้องส่งให้สุดทางไหม ยังจะลื่นต่อหรือเปล่าเนี่ย เอาให้สุดแขนเอาให้สุดทางครับ โอ้ ใจถึงเหมือนกันแบ็คของเรา ขึ้นตรงนี้เลยทางชันนี่แหละ แม่คิดว่าจะไม่ใช้มือ ฮึบฮึบโอ้ลื่นเหมือนกันนะ ต้องเอื้อมครับต้องเอื้อม เจอฝนนะผู้ชม ต้องเอาตัวรอดก่อน ขึ้นมาจอดที่ปลอดภัยครับ อ๋อทุลักทุเลเหมือนกันคลิปนี้ เรียบร้อยแล้วฮะ เจอคลิปหน้าครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปอันนี้ก็ไปดูคนขึ้นบ่อ สวัสดีพี่ ไปกลับบ้าน
โอ้มัน ท้าทายบางที
โอ้